ค่ะเกิดเหตุลอบวางระเบิดกองร้อยทหารพรานพื้นที่อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิต1นายและบาดเจ็บอีก5นาย เหตุลอบวางระเบิดชุดจรยุทธ์กองร้อยทหารพราน 4916 บริเวณบ้านบางโงหมู่ 2 ตำบลศรีบรรพตอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ 21 นาฬิกาเศษค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิต1นายและบาดเจ็บอีก5นาย เบื้องต้นยังไม่ทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มใด โดยผู้ก่อเหตุใช้ระเบิดแสวงเครื่องดักโจมตีขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงโดยจุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนและฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ ล่าสุดพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาค 4 สั่งการไปยังทุกพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เพิ่มระดับการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดทันทีพร้อมกับตั้งจุดตรวจจุดสกัดเฝ้าระวังสถานที่ราชการฐานที่ตั้งร้านสะดวกซื้อและชุมชนที่มีความเสี่ยงสูงค่ะ